นี่คือการตัดแว่น Progressive ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยครับ หลังจากที่มีปัญหาสายตายาว มัธยาคือร้านแว่นตาที่ควบคุมมาตรฐานโดยจักษุแพทย์และตัดแว่นโดยทีมนักทัศนมาตรเป็นการลงทุนกับสายตาที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้องมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
ถ้าพอร์ต มีตัวหุ้นเอ้ยเห็นอยู่ใช่ปะ
ไม่เห็นนะครับ
อ้าว Remove other media อะไรวะ แป๊บนึงนะ
อ๋อนี่ไงเบิร์ตต้องกด add เข้ามาวะอ๋อกดนี่ไม่ได้เหรอ
อ๋อ เดี๋ยวเอาใหม่
ต้องกด add to stage ป่ะ
อ่ะ
เออ
ถ้าพอร์ตมีตัวหุ้นปันผลที่บวกเพิ่มเกิน 30% ถ้าเราขายหุ้นออกไปบางส่วนเพื่อแปลง 30% เป็นเงินสดแล้วรอ reinvest ซื้อหุ้นเพิ่มเมื่อมีช่วงที่ราคาหุ้นลงเช่นช่วงหลัง XD ทำแบบนี้จำนวนหุ้นจะได้เพิ่มด้วยโดยไม่ต้องเติมเงินส่วนปันผลที่ได้ reinvest ทั้งหมดอยู่แล้วทำแบบนี้จะเสี่ยงกว่าการปล่อยให้บวก 30% ไปเรื่อยๆจนอาจเจอช่วงที่ราคาหุ้นลดลงยังได้ปันผลเท่าเดิมแต่จำนวนหุ้นที่อาจได้เพิ่มจาก 30% นั้นก็หายไปเลยกับขาย 30% นั้นแล้วราคาหุ้นไม่กลับลงอีกเลยจนไม่กล้าซื้อหุ้นเพิ่มปันผลเลยน้อยลงเพราะหุ้นเราลดจำนวนลง
อืม
คำถามคือเคสนี้ขายหุ้นบางส่วนเพื่อเอากำไรจาก cap gain มา reinvest กับปล่อยให้ 30% แบบนั้นในพอร์ต ไปเฉยๆทางเลือกไหนเสี่ยงน้อยกว่าคำถามดี
คำถามดีครับ แต่ก็ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเบิร์ต
ครับ อืม
คือต้องบอกว่าการลงทุนนะเบิร์ตนะที่เราจับจังหวะ ตลาดนะ ว่ากะว่าขายตอนแพงมาซื้อตอนถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเบิร์ตเขาเรียกว่าการจับจังหวะตลาดใช่ไหมครับ คือพี่บอกว่าเราอาจจับผิดก็ได้ประเด็นอะ ใช่ปะเราอาจจับตลาดผิดจับจังหวะตลาดผิดก็ได้จริงปะ แล้วเมื่อกี้มันมีอยู่ประโยคนึงที่เขาเขียนเอาไว้นะพี่ว่าอันเนี้ยอาจจะเข้าใจผิดบางอย่าง
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเขากำไร 30% ใช่ไหม แล้วขายสัก 30% แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวรอจังหวะที่ราคาหุ้นมันถูกลงเพราะอาจจะ XD คำถาม
โอ้ ซื้อหลัง XD
ถ้า หลัง XD ก็แปลว่าเราก็ไม่ได้ปันผล มันก็เลยพี่เลยคิดว่ารู้สึกมันย้อนแย้งนิดนึง คำถามสรุปเราต้องการซื้อหุ้นเพื่ออะไรกันแน่
อืม
พี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในคำประโยคนี้มันดูเหมือนเข้าใจง่ายนะเบิร์ตแต่จริงๆแล้วพี่รู้สึกมากๆเลยนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ประโยคนี้มันมาจากคนนักลงทุนที่ยังสับสนตัวเองอยู่นะจริงๆแล้วอะ
ว่าอยากได้ปันผลหรืออยาก
ถูกต้อง อยากได้แคปเกน
ก็อยากได้ปันผลไงแต่แค่คิดว่าก็ขายตอนมันบวกแล้วเอามาซื้อตอนหลัง XD เพราะราคาหุ้นมันชอบลง
แต่ว่าหลัง XD ปุ๊บเนี่ยไม่มีปันผลนะแต่หลัง
ก็ได้หุ้นเยอะๆไง
XD คือไม่ได้ปันผล
ก็ได้รอบหน้าไง
แต่ถ้ารอบนั้นได้ไงถ้าหุ้นขึ้นอีกทำไง ก็ขายอีกแล้วก็ซื้อหลัง XD อีก
อ๋อมันจะขึ้นก่อน
เบิร์ดก็
XD ใช่เปล่า
แน่นอน แน่นอนคืออย่างงี้
แต่ไม่ขึ้น 30% ไง
เบิร์ดกี่เปอร์เซ็นต์มันก็ขึ้นเพราะอย่างงี้คิดตามพี่ คิดตามพี่สมมุตินะบริษัทเริ่มต้นที่ศูนย์กำไรเป็นศูนย์
อา
พอปีแรกปีที่1กำไร100 ล้านปุ้ง หุ้นต้องขึ้นหรือลงครับเพราะกำไรเพิ่มอะ
ขึ้น
ขึ้น หุ้นขึ้น แล้วก็เตรียมรอจ่ายปันผลจาก100 ล้านนี้หุ้นก็ต้องลงอีกรอบหนึ่งเพราะอะไรเพราะเอาเงินออกไปแล้ว100
อา อา
ล้าน
อา อา
ก็กำไร100 ล้านจ่ายปันผล100 ล้านหุ้นก็ต้องลงใช่ไหม
อืม
มันก็ต้องขึ้นก่อนใช่ไหม
อืม
แล้วเบิร์ตจะรอปันผลหรือจะรอจะขายเลยครับขึ้นมาแล้วครับ
ขายเลย
ขายเลยปุ้งก็ขายพอขายหลังพอขายปั๊บแล้วก็รอวัน
บวกกับ
XD พอ XD ปุ๊บลงมาเบิร์ตก็ซื้อแล้วปันผลได้รับตอนไหน
<chuckles>
อ่ะปีที่ 2 <coughs> ซื้อหลัง
อืม
XD ปีแรกไปแล้ว เพราะมันลงมาแล้วเบิร์ตจำได้ไหมมันลงมาแล้วเพราะมันจ่ายปันผลไปแล้ว100 ล้าน
อาๆๆใช่
ปีที่2เนี่ยผลประกอบการค่อยๆขึ้นเพราะว่ากำไรค่อยๆมา ราคาหุ้นค่อยๆขึ้นขึ้น120 ล้านปีที่2
อืมขายอีก
แล้วไงกำไรแล้วอะ
ขาย
ขาย แล้วก็รอซื้อหลัง XD แล้วปันผลรับตอนไหน
<chuckles> อา
ฮะ
คือไอ้การที่หุ้นมันขึ้นหรือลงกับตัวหุ้นปันผลเนี่ย มันมี factor ไอ้เรื่องจ่ายปันผลออกไปหรือยังไม่จ่ายอันนี้ด้วยแต่จริงๆมันมี factor อื่นด้วย
ใช่ ถูกต้อง ใช่แต่อะ
แต่ อันนี้เราพูดทีละ factor นะคือถ้า
ใช่ๆๆ
เราพูดถึงเรื่องนี้อย่างเดียวอะ ก็ไม่มีประโยชน์
ใช่
ใช่เปล่าครับมันเหมือน
มันก็ไม่อย่า
งงๆตัวเอง
เออมันดูงงๆมากกว่าพี่ไม่ได้พูดไม่มีประโยชน์เบิร์ตแต่พี่แค่สับสนพี่อะสับสนแทนเขาว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ระหว่างหุ้นปันผล ที่คุณแบบเป็น passive ไม่ใช่เหรอเราอยากได้ปันผลเพราะเราอยากได้
อืม
passive เราอยากนั่งชิลๆมันอยากโตก็ช่างมันดิเบิร์ตในเมื่อกำไรที่โตขึ้นเพราะราคาหุ้นเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะกำไรมันเพิ่มขึ้นถ้ากำไรมันเพิ่มขึ้นแปลว่าปันผลในอนาคตมันจะเพิ่มขึ้นไงเบิร์ต
อืม
ถูกต้องไหมครับเราอยากปันผลที่มันเพิ่มขึ้นในอนาคตไม่ใช่เหรอ อ่ะกลับมาเรื่องกำไรก่อนพี่ถามว่า <coughs> วันที่บริษัทเนี่ยประกาศ XD ใช่ไหมหุ้นลงเสมอไปไหมหุ้นลง 100% ไหมพี่ถาม
อืมไม่
ไม่ร้อยมันขึ้นอยู่ว่าบริบทณวันนั้นว่ามันมีแบบ sentiment ข่าวดีหรือข่าวร้ายเข้ามาเบิร์ตถ้ามีข่าวดีเนี่ยก็กดได้
อาๆ คือ คืออยากจะอธิบายขยายความมือใหม่ก็คือมันมี2ปัจจัยที่เราพูดตอนเนี้ยว่าทำให้หุ้นมันขึ้นหรือลงคือมันมีเรื่อง timing ก่อน
ใช่
XD หรือหลัง XD
ใช
ก่อน
่
XD ก็คือเขาอะยังไม่ได้จ่ายปันผล
ใช่
เออหลัง XD ก็คือเขาประกาศจ่ายแล้ว ดังนั้นไอ้เงินก้อนเนี้ยที่มันต้อง
ใช่
หลุดออกมาจากเก๊ะของบริษัทเนี่ย มันก็จะทำให้ราคาหุ้นลง
ใช่ ใช่
เออซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเรากองไว้ก่อนนะก็คืออันเนี้ย มัน
ก็มีผล
ถ้าถ้าก็มีผลแต่แบบแต่อีก factor หนึ่งคือ เป็นเรื่อง sentiment แล้วเรื่องแบบมันมีข่าวดีข่าวไม่ดีมีผู้บริหารประกาศเป้างบออกอะไรออกมีปัจจัยภายนอกอะไรอย่างงี้ใช่เปล่า
ใช่ ใช่
ตรงนี้เนี่ย คือถ้าเกิดจะมาซื้อๆขายๆเพราะมันบวกมันลบจากตรงเนี้ย
เออ
ก็คือเหมือนกับว่ากลายเป็นจับจังหวะตลาดแล้ว
เออเพื่อเอา cap gain แล้วอันเนี้ยไม่ใช่ปันผลแล้ว
อา เออเพราะเอา Cap gain
เออ
อา
ทีนี้มันยิ่งกว่านั้นอีกนะ
อืม
มันกลายเป็นว่าสำหรับพี่มันดูตลกไปเลยนะเพราะอะไร ถ้าเราจะจับจังหวะขนาดนั้นคำถามซื้อหุ้นปันผลทำไม
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเบิร์ตผลตอบแทนมันน้อยมาก เพราะโดยใน
ก็คือตอนแรกอะได้ปันผลไงแต่พอมันบวก30แล้วกลัวมันหายไปอะ
อ๋อ นี่ไงก็สับสนไง
กลัวมันไหลลงมา
เออเนี่ยแต่นี่คือความสับสนในชีวิตไง
เออ
คำถามคือ
เออ
อันนี้คือความสับสนในชีวิตไงว่าแนวทางเราต้องการอะไรกับการลงทุนนี้ครั้งนี้กันแน่ไงจริงๆแล้วอะ เนี่ยก็ยังสับสนไง ถูกเปล่า
อืม
มันอาจจะไขว้เขวอะถูกต้องแล้วแต่ว่ามันก็คือความสับสนไงว่าเราไม่ได้ชัดเจนกับการลงทุนของเราไง คำถามเพราะจริงๆมันใช้คนละ skill กันไง ใช่เปล่าการจับจังหวะตลาดก็อีกแบบหนึ่งจริงเปล่ามันก็ต้องแบบว่า <coughs> ก็ต้องแบบ ก็อีกแบบหนึ่งอะเบิร์ตใช่เปล่าล่ะก็ต้องแบบว่าเข้าใจเรื่องโมเมนตัมเข้าใจเรื่อง sentiment เข้าใจเรื่อง blah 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 อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้พี่คิดว่า
ดังนั้นพี่แนะนำยังไงพี่แนะนำว่า คือ1อาจจะจัดสัดส่วนพอร์ตไหมว่า จะเพื่ออะไรเท่าไรเปอร์เซ็นต์เพื่ออะไรเท่าไร
เออๆพี่ว่าควรชัดเจนกับตัวเองก่อน
เออ
เออควรชัดเจนก่อน เพราะว่าหุ้นปันผลจริงๆแล้วเราคือถ้าลองนึกภาพตามพี่ว่าคนที่อยากซื้อเอาหุ้นปันผลจริงๆคือใครแล้วกันนะ เรานึกภาพถึงว่าวันนี้เราเกษียณแล้วเบิร์ต วันนี้เราเกษียณแล้ว
อืม
เราไม่มี Active Income อีกแล้วเบิร์ตเราไม่มีอีกแล้วเราจำเป็นมากๆที่ต้องได้
อืม
Passive Income แล้วอย่างเงี้ย คือแน่นอนว่าเรา จะโฟกัสมากๆเลยเบิร์ตว่าเราอยากได้หุ้นที่มันแบบเฮ้ยจ่ายปันผล เพิ่มขึ้นนะเอาชนะเงินเฟ้อให้ได้ด้วยทุกปีจริงเปล่า ใช่เปล่า
อืม
เราคาดหวังแค่นี้เราก็แบบแม่งโอ้โฮนอนตายตาหลับแล้วพูดถูกเปล่า เออ
อืม
เอออะไรเงี้ยเห็นเปล่ามันจะชัดเจนในตัวมันเองอะเบิร์ต ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราจะลงทุนเพื่อเอา Cap Gain เนี่ย
อืม
พี่แนะนำหลักการให้เบิร์ต ไอเดียของนักลงทุนนะ VI นะ VI นะ ที่อยากได้ Cap Gain นะ เราจะไม่เลือกหุ้นที่จ่ายปันผลเยอะๆเด็ดขาด
<chuckles> ชัดเจน
เด็ดขาดเห็นภาพไหมเบิร์ตพี่บอกว่ามันคนละโลกกันเลยอ่ะ มันคนละ universe กันเลยอ่ะ
อา
จริงๆแล้วเบิร์ตนักลงทุนที่ต้องการปันผลเนี่ยภาษาอังกฤษ ในอเมริกาเขาเรียกกันว่า DI นะ
อืมอา
Dividend Investor เบิร์ต
เออ
คือเขาจะโฟกัสแต่
อุ๊ย
Dividend เท่านั้น
ไม่บอกก่อนเดี๋ยวไปตั้งชื่อคอร์ส <chuckles>
อ๋อขอโทษไม่ทันแล้ว
เออดูเท่ดูเท่ดีไม่ค่อยมีใครพูดถึงด้วย
อ๋อโอเค
<chuckles>
ใช่มันคือ
เออ
DI เบิร์ดมันคือ Dividend Investor ส่วนคนที่อยากได้แบบ Cap Gain เยอะๆอะเขาเรียกว่า VI
อา
ซึ่งเป็น Value Investor เราจะซื้อถูกขายแพงถูกต้องไหม
อืม
เออซึ่งมันคนละ universe กันเลยอะ ซึ่งหลักการของ VI นะเบิร์ดนะ เราจะไม่เอาปันผลเด็ดขาด
อืม
ขนาดบิดาของพวกเรานะ Warren Buffett อาจารย์ปู่นะ Warren Buffett อะมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งเขาบอกว่าเขาชอบมากเลยแต่ไอเนี่ยเขาไม่ชอบตรงไหนรู้ป่ะไม่ชอบตรงที่มันชอบจ่ายปันผล
อืม
บัฟเฟตซื้อเยอะเลยพอซื้อเยอะเสร็จปุ๊บเข้าไปเป็นกรรมการ ไปเปลี่ยนนโยบายเลยงดจ่ายปันผลทันที
อืม
เห็นภาพป่ะเพื่ออะไรเพื่อให้บริษัทเนี่ยเอาเงินนั้นครับมาลงทุนต่อครับให้มันทบต้นอยู่ในบริษัทโดยที่ไม่ต้องจ่ายปันผลออกไปให้มันเสียภาษีครับ
อืม
มันจะเกิดการทบต้นอย่างสูงสุด get ป่ะเพราะมันวนอยู่ในบริษัทไม่เสียภาษีเลยนึกออกไหมเออ
อืม อืม
ประมาณ ให้เห็นภาพนะว่าแบบ มันคือคนละ mindset กันเลยอะ ถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราต้องทบทวนตัวเองก่อนนะว่าเราต้องการอะไรจากการลงทุนครั้งนี้จริงๆกันแน่
อืม อืมอืมอืม
เพราะไม่งั้นมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดหรอกเบิร์ต get เปล่ามัน ไม่มีหรอกคำถามเนี้ย
อืมอืมนึกออกคือเหมือน เราเลือกแนวทางไหนก็ต้องใช้กลยุทธ์ให้ถูก
เออใช่ถูกต้อง
กับ สิ่งที่เราต้องการแต่ถ้าอยากได้ทั้งคู่อันเนี้ยที่ผมเคยเสริมซึ่งเอาความคิดมาจากพี่พาดแหละก็คือต้องแบ่งสัดส่วนพอร์ตไปว่า
ใช่ครับ อืม
ไอ้เท่าสมมุติเท่านี้เปอร์เซ็นต์เราจะเพื่อปันผลแล้วก็จะไม่ต้องยุ่งกับมันก็คือเน้นเพื่อกิน
เออ
Passive Income
เออ
กับอีกก้อนหนึ่งเล็กๆหรือไม่เล็กไม่รู้อะก็คือเพื่อ
เออ เออ เพื่อเติบโตไปเลย
เออ
Cap gain ไปเลยอืม
แต่ว่าไอ้เพื่อเติบโตเนี่ยก็ไม่ใช่มาซื้อหุ้นปันผลก็ต้องเป็นอีก
ถูก
strategy หนึ่งเลยซึ่งมีหลาย strategy ด้วยใช่เปล่าครับ
ก็ไปถูกก็เป็นหุ้นอีก category หนึ่งใช่ถูก
เออซึ่งมีหลายกลยุทธ์ด้วย
เป็นหุ้น cycle เป็นหุ้นที่มันผลตอบแทนสูงๆอะเบิร์ต
เออ
เออมีกำไรกระจ๋องกระแจ๋ง20-30%เนี่ยจริงๆแล้ว
อืม
VI เนี่ยนะซื้อหุ้น1ครั้งนะเราคาดหวังผลตอบแทนนะ100%ขึ้นไป ต่อ1ครั้ง
อืม
20-30เนี่ยเขาไม่ action กันหรอกน้อยเกินไป